ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการมองจีนหลากมุมรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักและเข้าใจจีนให้มากยิ่งขึ้นจากหลากมุมหลายมิตินะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้สินค้าประเภทตุ๊กตาน่ารักน่ารักรวมทั้งของเล่นในจีนเนี่ยกำลังเป็นสินค้ายอดนิยมค่ะแต่เชื่อหรือไม่คะว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของที่นั่นเนี่ยนะคะกลับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวเป็นเพราะอะไรไปดูกันค่ะ Squishy Toy ก็คือหนึ่งในของเล่นยอดนิยมของวัยรุ่นจีนในตอนนี้ค่ะทำจากโพลียูรีเทนเป็นรูปทรงต่างๆนะคะมีความนุ่มนิ่มบีบแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะว่ากันว่า Squishy Toy นั้นช่วยคนเล่นคลายเครียดได้นะคะนอกจากนี้แล้วค่ะบรรดาตุ๊กตาสารพันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโตตัวเล็กนะคะแบบพวงกุญแจก็เป็นสินค้ายอดฮิตตลอดกาลได้ทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นสินค้าดีต่อใจที่กลุ่มวัยรุ่นของจีนนะคะยอมควักกระเป๋าจ่ายเพราะพวกเขามองว่าเป็นของสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มค่ะยิ่งถ้าได้เป็นของขวัญในเทศกาลพิเศษด้วยแล้วแล้วก็ปลื้มกันใหญ่เลยทีเดียวรายงานของสมาคมผู้บริโภคจีนในเดือนพฤษภาคมปีนี้บอกว่าทุกวันนี้นะคะปัจจัยที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าของกลุ่มผู้บริโภควัยรุ่นนั้นไม่ใช่เรื่องราคาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะแต่เขายังมองไปถึงคุณค่าทางจิตใจอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นบรรดาธุรกิจในจีนจึงหันมาจับเทรนด์ผลิตสินค้าประเภทดีต่อใจกันมากขึ้นเพื่อเอาใจวัยรุ่นจีนค่ะ จุดแข็งด้านการขายของจีนก็คือเขาจับกระแสผู้บริโภคได้เร็วมากนะคะยิ่งรู้เทรนด์ก็ยิ่งผลิตสินค้าได้ไวถูกกลุ่มเป้าหมายกลายเป็นผลดีต่อธุรกิจค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้กันด้วยเรื่องดีๆนะคะไฮเออร์ประเทศไทยแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกัน 15 ปีซ้อนแล้วก็มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยด้วยมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมไทยแข็งแรงโดยเตรียมจัดงานวิ่งมินิมาราธอนในวาระครบรอบ 22 ปีในสัปดาห์หน้าค่ะ ไฮเออร์ประเทศไทยเตรียมจัดวิ่งมินิมาราธอนเป็นปีที่ 2 โดยใช้ชื่อว่า Haier Run 2024 Run to the Future ในวาระฉลองครบรอบ 22 ปี ไฮเออร์ประเทศไทย ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เริ่มตั้งแต่ตี 4 ไปจนถึง 10 โมงเช้านะคะ เชิญชวนคนรักสุขภาพ ร่วมวิ่งบนเส้นทางวิ่งแห่งใหม่ที่สวยที่สุดเป็นครั้งแรกค่ะ โดยมีจุดปล่อยตัวที่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์และก็วิ่งชมเส้นทางตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาการวิ่งแบ่งเป็นระยะ fun run 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 450 บาท ระยะมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 550 บาท นักวิ่งจะได้รับเสื้อที่ระลึก เหรียญ finisher รวมถึงเงินรางวัล และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าจากไฮเออร์ด้วยนะคะ ที่พิเศษไปกว่าทุกปีเลยก็คือผู้ชนะรางวัลประเภทรวม 3 อันดับแรก จะได้ร่วมงานวิ่งระดับโลกชิงเต่ามาราธอน 2025 ที่ประเทศจีนด้วยล่ะค่ะส่วนรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะไฮเออร์ประเทศไทยจะนำไปบริจาคให้มูลนิธิดวงใจใหม่และสภากาชาดไทยค่ะ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์ www.haierrun2024.com/info/ ค่ะหรือที่เพจ Facebook Higher Run ก็ได้นะคะ ส่วนจงเช่อรับเบอร์บริษัทยางชั้นนำสัญชาติจีนที่มาตั้งโรงงานผลิตนอกจีนเป็นแห่งแรกที่จังหวัดระยองของไทยก็ยังคงครองยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนติดต่อกันเป็นปีที่ 13 แล้วค่ะ นอกจากจะครองยอดขายอันดับหนึ่งในจีนเป็นปีที่ 13 แล้วนะคะจงเช่อรับเบอร์กรุ๊ปยังมียอดขายเป็นอันดับ 9 ของโลกและเป็นเวลา 10 ปีติดต่อกันแล้วค่ะที่จงเช่อรับเบอร์มียอดขายติด 1 ใน 10 อันดับแรกของโลกนะคะตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นของผู้ใช้รถยนต์ที่มีต่อยางคุณภาพสูงของจงเช่อรับเบอร์ค่ะ ปัจจุบันนี้จงเช่อรับเบอร์เป็นบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมยางรถยนต์ระดับโลกนะคะที่มีฐานการผลิต 11 แห่งในประเทศจีนและก็มีโรงงานในไทยอินโดนีเซียและเม็กซิโกค่ะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสาขาในสหรัฐอเมริกายุโรปและบราซิลรวมถึงมีทีม R&D และตัวแทนจำหน่ายในกว่า 200 ประเทศทั่วโลกนะคะโรงงานจงเช่อรับเบอร์ไทยแลนด์ที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดระยองเริ่มก่อสร้างในปี 2557 บนเนื้อที่ 365 ไร่มีกำลังการผลิตยางรถยนต์ปีละ 4.5 ล้านเส้นค่ะยางรถโดยสาร 20 ล้านเส้นและยางรถจักรยานยนต์ 3.6 ล้านเส้นสร้างรายได้กว่า 30,000 ล้านบาทนอกจากนี้แล้วยังสร้างงานให้คนไทยด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการมองจีนหลากมุมแล้วค่ะดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลา 10:30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ